อย่าเพิ่งเรียบตายถ้ายังไม่ได้ชิมเมนูนี้นะเล็กผัดผักบุ้งนรกกนนไปใครยังไม่มีเมียรียบมีเมียไม่งั้นยมาโทษไม่ให้ขึ้นสวรรค์เพราะท่านยังไม่เคยตกนรก<อ> <c oughs> นะบางดูไว้นรกมันเดือดขนาดไหนรีบมีเมียซะม,มีเกี่ยวกับโลกฟันผุ ถ้าไม่มีเมียก็ตัดสินใจเอาผัวไปเลยทีเดียวมันจะขึ้นไ,ไหมไฟเนี่ยไ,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 ไม่เห็นมีไฟเลยวอยอยอ่สาไทาย <c oughs> เพืืองฟิล์มกูตายอุย้ยฮะไหนไฟไหน เตาดับอย่าเพิ่งเีตายครับเตาดับโอ้ยลืมจ่ายค่าไฟไฟดับตัดไปภาพที่โฆษณาก่อนครับอายคน